ขอให้คนไทยระวังตัวไว้ช่วยมองหน้ามองซ้ายจะไปไหนอย่าไปคนเดียวแค่นั้นเอง อย่าให้เรื่องมันเกิดซ้ำรอยเหมือนซันฟาน
แต่นี่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกอะครับที่คนเอเชียโดนก็เห็นว่าใน แค่ในสภาพร้านอาหารหรือตอนโควิดแรกๆที่ระบาดเราก็โดนเหยียดอยู่แล้วตั้งแต่แรก เราก็ต้องระวังตัวกัน
ก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่า นี่คุยกับแม่แม่ก็ถามอยู่บอกได้ข่าวไหมเรื่องที่มีคุณลุงโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกหนูไปไหนก็ต้องระวังนะอะไรอย่าง
เสียงสะท้อนของกลุ่มคนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียที่แสดงถึงความกังวลและต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในการใช้ชีวิตหลังเกิดเหตุการณ์ทำร้ายนายวิชารัตนภักดีชายเชื้อสายไทยวัย 64 ปีที่ถูกชายวัยรุ่นผิวสีวิ่งเข้ามาผลักอย่างรุนแรงจนล้มเสียชีวิตไม่ไกลจากบ้านพักในนครซานฟรานซิสโกเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน
ตอนแรกที่ผมเห็นคลิปผมโกรธครับโกรธมากเนื่องจากผมคิดว่า มนุษย์ทุกคนไม่ควรทำร้ายกันแล้วก็ไม่มีใครควรมาทำร้ายเราครับ เพียงเพราะเชื้อชาติ แล้วผมก็มองว่าโอเคถ้าเกิดมีเรื่องกันมาก่อนหรืออะไรก็ อาจจะเป็นเหตุผลแต่นี่ก็คือลุงท่านไม่ได้ทำอะไรเลยเดินอยู่เฉยๆแล้วก็โดน
ความรุนแรงที่มีสาเหตุจากความเกลียดชังด้านเชื้อชาติสีผิวมีเป้าหมายไปยังชาวเชื้อสายเอเชียในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงหลังการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกว่าเป็นไชน่าไวรัสหรือไวรัสจีน
It's not racist at all.
เพราะ ว่ามีจุดเริ่มต้นการระบาดที่เมืองอู่ฮั่นของจีนนั่นเอง
No, not at all. It comes from China. That's why. It comes from China. I want to be accurate.
เริ่มตั้งแต่ไชน่าไวรัสเนี่ยเพราะทรัมป์มันบอกเกี่ยวกับไชน่า ฝรั่งไอ้คนขาวก็เลยมองว่าพวกเอเชียรวมหมด คือไทยจีนเวียดนาม ฟิลิปปินส์ Cambodia หรือว่า Burmese คือ Chinese หมด เขาเรียกว่า Chinaman ใช่ไหมฮะ อะไรก็ Chinese หมดพวกนี้ เพราะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่โควิดเนี่ยมันถึงได้มีเรื่อง สมัยก่อนเรื่องมันก็ไม่กล้าไม่มี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น มันก็อยู่ที่ว่าสังคมที่นี่ตอนนี้ เขาจะรับยังไงกลุ่มใหญ่
อาจจะเป็นเพราะปัญหาในเรื่องของปากท้องเรื่องรายได้ด้วยอะค่ะเพราะว่า บางคนเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่ว่าการที่มีคนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศของตนมากขึ้นเหมือนเป็นการแย่งงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมมองว่าการเหยียดก็มีทุกที่อยู่แล้วครับในอเมริกาถ้าให้พูดกันตรงๆก็ มีโดนบ้างด้วยความที่เราก็เป็นเอเชียอยู่แล้วเขามองเห็นเราตั้งแต่200เมตรแล้วว่าเราเป็นเอเชียแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันไม่ใช่ทุกที่ครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนเชื้อชาตินั้น เป็นคนแบบนั้นทุกคนครับ
ชาวเชื้อสายเอเชียและชาวชุมชนไทยในสหรัฐเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้านความรุนแรงที่เกิดขึ้น เริ่มมีการรวมตัวออกมาเรียกร้องความยุติธรรม ภายใต้ชื่อกลุ่มไทย Americans Against Hate เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายวิชารัตนภักดี และต่อต้านกระแสความเกลียดชังที่มีต่อชุมชนชาวเอเชียนอเมริกัน และชุมชนไทยในสหรัฐ
It could have been my mother, or it could have been my father or my grandparent that was attacked in the driveway.
รวมไปถึงงานศิลปะบนกำแพงหรือกราฟฟิตี้ใบหน้าของนายวิชารัตนภักดี ผลงานของวันบริยพล ศิลปินเชื้อสายลาวอเมริกันที่ใช้พื้นที่กำแพง ริมถนนร้านข้าวต้มไทยฮอลลีวูดในย่านไทยทาวน์ในนครลอสแอนเจลิส เป็นพื้นที่สร้างงานศิลปะ สร้างความตระหนักรู้ให้ชาวชุมชนไทยและชาวเอเชีย ให้ออกมารวมตัวเรียกร้องยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้น รวมทั้งเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง
Having us out here just to raise some awareness for the child, the 84-year-old Thai man that got murdered in Oakland, California. So, it could have been any one of our families. So just spreading, you know what I mean, some awareness for the Asian community.
ข้อมูลจากองค์กรยุติความเกลียดชังต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียและชาวหมู่เกาะแปซิฟิก หรือ Stop AAPI Hate ระบุว่า มีรายงานบันทึกกรณีเกิดเหตุการณ์เหยียดเชื้อชาติและสีผิว เกิดขึ้นกับกลุ่มชาวเอเชียในอเมริกามากกว่า 2,800 กรณีในช่วงปีที่ผ่านมา ขณะที่การคุกคามส่วนใหญ่เป็นการใช้วาจาด่าทอด้านเชื้อชาติและสีผิว และมีการใช้กำลังทำร้ายราว9%รวมถึงการกีดกันห้ามคนเชื้อสายเอเชีย เข้าในบางสถานที่และการคุกคาม ไอหรือถ่มน้ำลายใส่ ขณะที่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กลุ่มชุมชนชาวเอเชียในรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้เตรียมจัดกิจกรรมรวมตัวเดินขบวนต่อต้านอาชญากรรมจากความเกลียดชังและการเหยียดเชื้อชาติสีผิวต่อชาวเอเชีย ใจกลางนครลอสแองเจลิส เพื่อแสดงพลังและการมีส่วนร่วมของชาวเอเชียในอเมริกาต่อเหตุการณ์และความรุนแรงที่เกิดขึ้น สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ